บ่ได้คุยกัน
อืม
นานๆเนาะบ่ได้คุยกันเนาะ
ครับ
โอเค
อ่าเร็ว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 พอสวยมาแล้ว
เอาเลย
พอสวยมาแล้ว
เอาเลยพอสบายไปแล้วติโอ้ยนี่นี่มันถาก
ครับผม เร็ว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 
เขาทั้งในเลยครับเด้อเขาทั้งใน
เนาะ
มาแล้วมาแล้วเลขสูตรคำนวณแม่น
คนครับ
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขา
ระดับประเทศได้ได้นี่
โอ้ถูกกันมันก็
เขากลางแล้วมาทีหลังเขาข้างหน้าด้วยครับ
ก็ผิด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 ลงวันนึงแล้วละ
เออเขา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 
เขาเขาเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
นะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วย
เลขเขาแล้วเลขเขาแล้ว
ขาอ่อนแรง
นะคะ
มันจะเป็นจังไดมันจะเป็นจังได
แขนขาบ่อ่อนแรงโอ้โอ้พอสบายคือขี่ว่าไซมายังแรงเนาะ
อืม
ส่งผมจับก็ท่านเด้อ
เปล่าเปล่า
อ้าว
ขอคุณพ่อเพิ่นมั่นใจนะครับงวดนี้
สวัสดีครับพ่อสวัยครับ
สวัสดีครับผมอ่ะพ่อสวัสดีสวัสดีคร
นะครับ
อ่าสวัสัดีครับผม
บ
สวัสดีอีกรอบนะครับคุณพ่อนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าส่งมานเด้อมื้อนี้เด้อ
มาจากไหนกว่ามาจะผ่านมาเขาจะเลขวิ่ง
เราไปวิ่ง
ว่ามันตาสีแตกไปเพี่
ดูแต่ก็แจกเลยว่ามันดับหายของดับจากของออกจากของอุ้ยห่างเลย
อ่างวดนี้ตั้งไหนก็เอาไหนคือเก่า
คือก็
อืมถือคือเก่า
คือก็ออกซะ
งวดนี้
ฮะ
เห็นมาไหนก็แม่นไปออกอยู่สหรัฐก็ถืออีกมัน
เออออกสหรัฐจะสุดอยู่ว่าผิดเป้าดอก
นะ
ว่าผิดเป้า
ว่าผิดเป้า
มาถ้าเอฟซีดีถ้าสิจับหน่อยๆคู่ให้
อืม
ไปจับไปจับหลายคือว่าหลายเนาะ
อืม
ถามว่าหลายตัวมันก็คือหลายตัว
งวดนี้ก็ให้เป็นตัวหางมันเนี่ย
ตัวเดียวกับเสี่ยงสูงมันก็จะเสี่ยงสูงแต่ว่าก็อยู่กับดวงเนาะเผื่อๆมันสิปั๊บได้เลยเผื่อๆ
อืม
เอาเอา
งวดนี้จะได้ตัวไหนนอนี่
ได้ละ
เอาปากกาเขียนแล้วสิมา
อัน
ฮะ
ไอ้ลงทีมเขาทางไหนเหรอลงทีมเขาอ่ะ
ลองพิมพ์ลองพิมพ์
ลงทีมอ่ะ
หลวงพี่บริมาครับวันนี้มือมาเต็มครับ
เอาลงทีมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ
มาแต่เอ่อเครื่องปิ้นครับ
เออ
เดี๋ยวเครื่องปิ้นกำลังไปไปยกไปยกคอมออกมา
เออเครื่องพิมพ์ลงพิมพ์อ่ะ
ลงทีมมาแล้ว
ก่อนครับแป๊บนึง
ลงพิมพ์มา
ลงทีมมาแล้ว ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวจานรอลงพิมพ์ก่อน
ลงพิมพ์นี่เดินทางมาจาก
สาร
นำมาจากพุทธเอ้ยหยังเกาะ
กันสิง
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์นั่นเหรอ ลงพิมพ์กาฬสินธุ์
เออพริม
แต่ว่าถือว่าถือเด้อแต่ว่าคิดว่าสิถือนะฟันดีอยู่
เด้อ อืม
เสริมดวงเสริมตลอดเด้อพวกจะให้เก็บที่ถึงเนาะ
อืม
รวยของตกนะปีน่ะตกแห้ง
อ่า อืม
ค่อนข้างจะตกแห้งแล้วดอกสิแห้งก็งูมันเกิดอ่ะสิล่วงอย่างเดียวเนาะไว้สิล่วงอย่างเดียว
สิล่วงหรือสิลุ่ง
จะลุง
มันจะสิล่วงตัวเฮ็ดมาเบิดเลยเฮ็ดมากันนะ
เยอะเลย
เกิดว่าสิลงหัวเนาะแต่ว่าก็บ่ปีนี้ผิดถึงเลยเรียกลางอ่ะ
อืม
เรียกลางว่าหุ่นเรียกลางนี่เรียกวิ่งอ่ะ
พี่ที่พี่ที่เดียวเนาะ
แม่นก็บอก FC วิ่งให้ดอกว่าตัวละเพิ่นว่าสิวิ่งตัวละ5,000มานะเอาไปมาบ่วิ่งกันไปน่ะบ่วิ่งก็เสียเลยเจ้า
อืม
ไปดับไปดับ ไปดับที่หายเก่งเด้ดับที่มาไอ้เพิ่น16ไอ้เพิ่น19หลังนึงอ่ะโอ้ย
อ่ะวันนี้ได้ละ
เดี๋ยวลงพิมพ์ก่อนลงพิมพ์
ลุงพิมพ์เขาได้ไป
วันนี้เพิ่นก็เจ้าหนึ่งซื้อเบิดหาพันวันนะตัวเดียวหาโหหนึ่งอ่ะ โอ้แค่แต่ว่าซั่น
ซื้อ
เสียดาย
ซื้อตัวละห้าพัน
แม่นซื้อหกหนึ่งอ่ะเก้าหนึ่งอ่ะ
หาหาแนวพิมพ์บ่เจอ
เจ้านั่น
อืม
แต่บ่ถือดอกบ่ดับเนี่ยเพิ่นก็บ่ซื้อแล้ว
เออ
บ่ดับอ่ะบ่ดับหาหนึ่งบ่ถือแล้ว
ถ่ายรถเจ้าที่ถ่ายรถที่เขา
นี่อยู่นี่ก็มีนี่อ่ะลงพิมพ์
เห็นอยู่บ่ว่าแม่นอยู่ไทยบ่อันของไอ้คำพ้องบ่
นี่เอาเอามาเขียนเลยมาเขียนเลยพี่
เดี๋ยวเลยอ่ะเออเอาไปเลยเดี๋ยวเราของเราเดี๋ยวมันสูตร
เอามาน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 ละเนาะให้มานละ
บ่แม่นไทยนั่นแน่บ่มองนั่งนั่นแหมมองนั่งนั่นแหมมองนั่งอันนั่นน่ะอื้อ
ยายเสียบไป
อ่ะตอนนี้กำลังหาเครื่องพิมพ์อยู่นะครับ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ
รอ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 จ้า
เอาบอกไปก่อนก็ได้เนาะ
ตัวเลขของคุณพ่อไสวนะคะ
เออว่าไปเล่นๆหัวหัวไปก่อน
บอกว่าเรื่องเงินเรื่องเขาแต่ว่ากูตัวก็กลัวเก่าก็ศูนย์เนาะว่าได้บอกก็ก่อนธุรการมันก็ได้บอกกัน
เออหัวหัว
<laughs> มันไม่กันเนาะเก่าก็ศูนย์กับหกแต่ศูนย์หรือหกจะบ่แมนอยู่ล่างแล้วเนาะบ่แมนอยู่ล่างเอ้ยเหลือแต่เก่าตัวเดียวไม่จังไดซีตัวนี้ค่อนข้างจะมาแฮง
ทีมาแห้งตัวนี้
สี่ตัวนี้สี่ตัวที่พ่อพูดมา
แม่นมาแฮง
สีมาแรง
คันคันคันจับบ่จับคู่คันจับคู่เก้าซี่นี่เนาะตัวเดียว
อ่ะ
ถ้า FC บ่มักเก้าซี่เอาแปดซี่ก็ได้
เออ
ครับ
เก้าสี่
ก็ได้ว่าเถาะกันมัก
เก้าสี่แปดสี่
เพราะว่ามันค่อนข้างจะ สูงเรื่องวันอ่ะมันจะสูงมันก็
เลขวันนี้ค่อนข้างจะสูง
แม่น
เก้าสี่แปดสี่
เออถ้าบ่ว่าคือเราบ่มักซี่มักสามกับเก้าสามก็ได้อ่าเดี๋ยวให้ฟังมันมันก็มี
จ้ะ
เอาเก้าเป็นหลักว่าเนาะไป
เด่นเด่นเก้านะครับ
แม่นเดี๋ยวเก้าเป็นหลักเนาะไปแต่ว่าเด่นซี่แล้วแต่ว่าตัวประกบมันน่ะเด่นเก้า
ครับ
ตัวตัวเด่นน่ะซี่กับหา
ตัวเด่นสี่กับห้าตัวประกบเก้า
เก้าเก้าก็ศูนย์
จ้ะ
แต่ว่าศูนย์บ่เอา
จ้ะ
หาบ่เอาเอาไปบนเบิดบน
จ้ะ
ค่ะ
เอาไปบนเบิด
สำหรับแนวทางของพ่อไสวงวดวันที่ 16กุมภาพันธ์2568 เนาะค่ะ พ่อมีตัวเลขที่จับคู่ให้ FC มีตัวใดแน่ค่ะ
มีเรียกร่างกับที่ที่หาเนาะเอาเขียนไป แต่จับคู่ให้ตัวเดียว แต่ว่า FC ขันมักขันมักซีขันว่าบ่มีเก่าหรอกเจ้าไข่มาเนี่ยซื้อแปดซี่ก็ได้
ก็เอามาจับใส่กับสี่
แมนบ่ต้องบ่ต้องกลับสายตรง
อ่ะถาม
เออขันบ่มักว่าซีบ่มีแท้ว่าหา
ล่าง
FC ว่า เอาเก้าเก้าสามก็ได้
ล่างเด่นสี่กับหยังก่อนค่ะ
กับกับหา
สี่กับห้า
ล่างเป็นสี่กับห้าครับ
สี่
เอ่อก็สิเว้าหลายมันก็หลายตัว
โอเค
จ้ะ
โอเคเว้าเว้าเว้าให้ฟัง
แต่ว่าเขียนสิเขียนให้แค่เม็ดเดียว
ว่า แน่นเม็ดเดียวเพราะว่าขันมักหัวมักซีเด้เนี่ยว่าจังซั่น
อืม
ให้ FC 93ก็ได้
อืม
อ่ะ แต่ว่าตัวที่พ่อไสวให้คือตัวไหนคะ
มันตัว
จับคู่ให้
เก้าสี่ตัวเดียว
เก้าสี่
ก็เด่นสี่กับห้าละเด่นตอน เด่นกว่าถึงงงเดี๋ยวผมจับคู่
เด่นสี่ก็
เก้าสี่เก้าสี่ล่างเก้าสี่นั่นเหรอ
เด่นสี่
เออเก้าสี่ตัวเดียว
เออ เก้าสี่ตัวเดียว
อันนี้คือล่างบอกจากพ่อ
แมน
อ๋อล่างเด่นสี่กับห้าแล้วก็จับคู่ให้เก้าสี่
บน
บน
บนเด่น
บนเด่นห้ากับศูนย์เนาะ
ห้ากับศูนย์
ห้ากับศูนย์
บนเด่นห้ากับศูนย์
ถ้าตัดตัดออกมาแล้ว
บนเด่นห้ากับศูนย์
ตามจริงก็มีศูนย์ห้าศูนย์ห้าหก
จับคู่
ตัดหัวออกก็ว่าตัดออกตัดที่ออกหัวห้ามออก
เหลือเหลือตัวไหนครับบน
แต่จับคู่หางเดียว
ครับ
ครับ
คือสามหาสามแปดหาก็ได้แต่ให้บริการไปจับกัน
สาม
สามแปดห้าบน
ก็ไม่หยัง
ว่าเป็นหยัง
ก็อยู่ในนี่ล่ะสามตัวนี่
เออตัวเดียวกันเนาะตัวเดียวกันเนาะก็ก็ดีบ่บ่บ่นี้อยากตัวนี้ดอก
พิมพ์
ง่ายอีหลีน้องย่อมจับเหรอ
บ่นี้อยากตัวนี้ดอกมีเท่านั้นละ
สามแปดห้า
จะจะมีลูกสาวสิยกให้เลย
สามตัวมีเม็ดเดียวเนาะค่ะ
แม่ไม่เม็ดเดียว
มีสองตัวป่ะค่ะ
สอง
สองตัวก็มีแปดหาเนาะแปดหาก็ศูนย์สาม
แปดห้า
แปดห้าบนสามแปด
อ่าตัดมาจากสามตัว
แมน
สามแปดห้าศูนย์สามบน
ก็มีแค่นี้
มีแค่นี้ก็
ห้าศูนย์สาม
เออถามว่ามักสามบนว่าศูนย์เจ็ดก็ได้
ห้าไปห้าตัว
แต่ประมาณเลขสาม
แม่นอะว่ามาได้สามบอกว่าฟังศูนย์มีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แต่มันสิเด่นไปที่แปดบน
โอเค ตามตามนั้นเลย
โอเค
แต่ว่าจับคู่แล้วไอ้จับคู่ได้ไปที่แปด
จบ
เน้น
เออแปดหลักสิบเพราะว่ามันแปดเก้าศูนย์นะได้หลักสิบอ่ะแปดเก้าศูนย์เนี่ยมาแน่นอนเราไปตั้งไหนกลับมา
ค่ะ
จังไหนกับมาแบบ
แมน
วงกลมวงกลมตัวไหน
ไปออกสหรัฐก็สิมาอยู่ที่สามตัวน่ะ
นะมาจากไหนก็
ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง
ว้าวเมื่อกี้เสียงรถก็ไม่ก็น่ะตัวไหนก็
อ่าไปออกสหรัฐก็สิมาอยู่
เออ
แปดเก้าศูนย์มาแน่นอน
แปดเก้าศูนย์บ่พ่อ
แมนอยู่บนน่ะ ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งติดตัวมาแล้วกันคู่มันน่ะคือ
อืม
อ่าหากับหกอ่าหกศูนย์เนี่ยก็เลยตัดตัดหกออก
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหากับศูนย์นี่ผู้ใดมากไปได้ก็เอาไปตามนั้นละแต่มาว่าหลายมันขึ้นหลายตัวโพด
อืมค่ะพ่อ ตัวนี้แหละเนาะ ค่ะ
ที่บุญธรรมแปดแปดเก้าศูนย์ประมาณนี้จับแปดแปดเก้าแล้วก็ศูนย์
ให้วงกลมตัวเดียวครับ
หัวแล้ว
อ่ะคือเลขติดมาตัวใดตัวหนึ่ง
มาตัวตัวหนึงเบื้องนั้นตัวหนึง
เก็บขาเลย
เขียนไม่แน่โม เขียนไหมได้จ้ะ
โอเค
แต่ก็ศูนย์เบื้องเชียงกันได้ว่าเขาบอกไปแล้วนี่เนาะ
หลายบ่
เนี่ย
มันสิหลายมันมุนด้วยละบัดนี้
หลายหลาย
มันมึนตัวเนี่ย
เพราะเราเราเขียนมีแค่สามแปดห้าแล้วก็แปดสามศูนย์สามแค่นั้นล่ะ
แมน
เอา
แปดเก้าศูนย์เนี่ยเราว่าไม่เห็นตัวใดตัวหนึ่ง
เอาเอาแผ่นไม้แผ่นไม้
เดี๋ยวพิมพ์ใหม่กันด้วยครับเด้อ
ไปค่ะ
พิมพ์ไม่บอก
ไป
พิมพ์ไม่
พิมพ์ใหม่กันลูก
แปดเก้าศูนย์นี่ผู้ใดบ่
ก็ให้ชัดเจนครับ
ลองพิมพ์เออเลย
บ่มักตัวที่อันวางไว้หากับหกอะหาเอ่อหาศูนย์เห็นบ่เอาคู่ใดไปใส่ก็ได้ขอคอยมีแปดกับเก้าศูนย์อ่ะให้มีมันก็คอยมีบนเนี่ยถึงแน่นอน
บน
เมื่อที่มักศูนย์กูว่ามักสามก็เอาเอาเอาเจ็ดก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ได้ทำไม
อันนี้คือบอกสูฟัง
บอกถูกฟังแต่ว่าขันมักแปดดิแปดห้าแปดหกก็ได้เป็นว่าขันเขาบ่ขึ้นว่าที่มีหกอ่ะที่ตัดออกไปซื้อ
ถูกฟัง
ค่ะ
เก้าหกเก้าห้าก็ที่ก็ได้เรียกสลับบน
บนสามตัวแปดเก้าศูนย์จะมีตัวใดตัวใดมาจ้ะ
สลับบน แมนตรงนี้ตัวนั้น
จ้ะ
ว่างกะหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสอง
จ้ะ
ว่างมี ไปซื้อแปดห้าแปดหกไม่ถึงหรือหนึ่งศูนย์สองมันมันมันอยู่พี่ไหมหลักสิบไหมแม่นว่าล่ะ
พ่อจะขอสามตัวเด็ดๆของพ่อสามตัวข้างบนเด็ดๆของพ่อ
สามแปดห้าเลยนะ
สามแปดห้า
สามแปด
ตัวเดียวนี่ผมบ่ก็ไปใส่ตัวนี้ละ
วงอยู่นั่นตามอยู่นั่นเลย
อยู่นี่
อยู่นี่ว่าไปใช้
บอกว่าไปใส่
สองตัวมีวะค่ะ
สองตัวกับมีแปดห้ากับศูนย์สามเนาะกัน
ติดตั้งเลย
กับศูนย์สาม
ติดเอามาเฮ็ดใหม่แมันบ่
อันนี้อยู่เทิงๆหรืออยู่ตาราง
อยู่อยู่อยู่บน
ที่
อยู่ข้างบน
แมน
ติดกันติดกัน
หลักคือสี่เก้าเก้าสี่ตัวเดียว
หืม
เรื่องนั้นเดียว
ล่าง
เก้าสี่ตัวเดียว
สามตัวมีอีกตัวหนึ่งด้วยน่ะ
ข้างล่างตะลุ่มน่ะ
เดี๋ยวจะเข้าตัวใดก็
แมน
เก้าซี่ตัวเดียว
แมนถ้าเพิ่นว่ามาเก้าสิเอาแปดสี่ก็ได้
แล้วสำหรับพ่อให้ตัวเดียวเลยโดดๆเลยก็คือ
แมน เก้าสี่
เดี๋ยวถามก่อน
ที่ไปใจใดก็ไปบ่ได้ไหมหยุดตัวแค่นี้
หามีต่อ
เก้าสี่
ไปตัวอื่นไม่ได้
บอกไปบ่ได้เลย
ไปทางไหน
ไปได้แค่นี้
ทางเก่าเป็นค่าเก่าอีกค่าซ้ำเก่า
หยุดจึงอยู่
สามตัวมันมีอีกตัวหนึ่ง
นี่มีเก้าสี่แมนแต่จะมักแปดสี่ก็ได้แต่ว่ากับว่าก็ก็บอกกันคือเนาะ
เพราะว่าตรงนี้แบบ
แต่บ่บ่ให้เกินไปนี่มันเอาไป
สามตัว
บ่ให้เกินนี่
ก็บอก
สามแปดห้า
ก็ที่
ห้า
อัน
สามตัวอีกรอบ
ครับ
คันว่าโอ้มักซีเด้อว่าเอฟซีบ่เอาเก้าสามก็ได้
ก็ได้ครับ สามตัวอีกรอบก็ได้
เก้าเก้าเก้าสามนี่ก็ได้ แต่มันก็บ่
ก่อนเลย
ก็บ่ตัวเด่นปานใดนะ
เขียนตามมาเขียนตามลง
พอพอสวัยเมื่อกี้สามตัวมีกี่กี่ตัวนะสามตัว
ทางเดียว
หางเดียว
มีหางเดียว
หางเดียว
มีหางเดียว
ตัวไหนบ้างพ่อย้ำใหม่
สามแปดห้า
สามแปดหา
สามแปด
พ่อ
แล้วก็
สามแปดห้า
คือบอกคอยแต่บ่ได้ยินตัวใดก็ครับ
สามแปดห้าเขาแต่รับแปดห้า
สามแปดห้า
สามแปดห้า
แมน
แล้วก็อันนั้นก็คือแปดศูนย์กับเก้าศูนย์ใช่ไหม
แปดเก้าศูนย์นี่คือเลขหลักคือ
เลขเลขหลัก
อ๋อเลขหลัก
เลขหลักเฉยๆครับ
เลขหลักซื้อๆอ่า
เลขหลักหลักสิบมันว่าเลขรู้หลักสิบบนอย่างเดียว ให้ไปพิจารณาเอาอันนี้ว่าได้จับคู่ให้เมื่อนั้น
ต้องเขียนลงต้องเขียนลง
อ๋อ อันนั้นมันต้องเขียนลงสัน
สามตัวมีสามแปดห้าสองตัวมีแปดห้ากับศูนย์สาม
แปดห้าเออ
อ่าแค่นั้น
แมน
แค่นั้น
ข้างล่างมีแค่เก้าสี่เม็ดเดียว
ใช่
แมน
อืม
ถูกต้อง
ใช่ถูกต้อง
ที่เหลือให้ฟังเอา
เอ แม่ไงไปจับตัวมันหลาย
เพราะว่าถ้าเขียนกระดาษมาพ่อ
มันหลายแม่นบ่ปกติมันหลายนะเอาเอาแค่นี้ละมันค่อยมันออกตัวเดียวไหม
ให้แคนแคนๆเนาะพ่อเนาะให้แคนแคนๆเน้นๆ
แค่นี้ก็ถึงแล้ว
บนก็ออกตัวเดียวล่างก็ออกตัวเดียว
เนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
ตัวเดียว
เนาะ
แม่นบ่อยู่ก็ดวง FC พร้อมเด้
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ก็ดวงพร้อมไปพิจารณาเอา
อ่ะ เดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
แต่มีแท้มี
ค่ะ
มีแน่นอนเลขตัวนี้
ครับครับโอเค
อ่าเรียบร้อยยังลง
นั่น
เรียบร้อยยังลงพิมพ์
พิมพ์เรา
หาก็หกหาก็หกหาหกศูนย์เนาะแต่ว่าตามตัวนี้มามาประกบคู่กับพวกนี้นะก็แปดเก้าศูนย์เนี่ยแต่ว่าตัดออกตัดหกออกกันบ่คันว่าหาหามีหกนี่ก็แปดหกก็ได้
ตัวนั้นตะวัน
อืม
มักอ่ะแม่นบ่มันซื้อบ่หลาย
สูงสูง
ตัวนี้เออตัวนี้
ดอกแปดหกตัวเดียว
อันนี้มาบอกอธิบายให้ฟังคันผู้ใดก็มา
ตัวนี้ตัวนี้ อ่ะโอเค
ไอ้อะไรอาจารย์มาเบิ่งน้ำกันเนาะประกอบกันเนาะอาจารย์บางสีมั่วไหมแ
อ่ะอ่ะสรุป
เอ
ต่ว่าหามรักสีมั่ว
อนี่ น้อยๆแค้น
พิมพ์ให้แล้ว
มันมั่วแฮง
อืม
บัดนี้ผู้ซื้อก็สิ
พ่อนิ่งๆ
เละได้เบิด
นิ่งๆ แป๊บหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ
วันนี้ก็สิโดนแน่นอน
เด่นก็มีอยู่สามห้าแปดบ่
สามแปดห้าเม็ดเดียว
สามแปดห้าอ๋อ ผมมาเบิ่งคอมเมนต์คนเนี่ย
มันแต่ใส่ว่าอะไรมีคือซับดีไหม
พอสไว้ฟันเห็นแขนนะครับสองตัวสามตัว
มันไปว่าอะไรไปว่าอะไรก็ไม่ได้เจอเรียกจากออก
ครับ
หยุดสนิท <laughs> หยุดนัก เอาผู้ใดมักนะก็เอา
อ่าแคปแคปแคป
มันมักศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดก็ได้ว่ามักศูนย์สามอ่ะ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ
สองแคปไป แคปไป
มันมักศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้กันว่ามักศูนย์สามอ่ะศูนย์เจ็ดก็งามเพื่อกัน
อ่ะ
คุณพ่อหันแล้วจ้ะ
ถ้าแม่นนั่น
พ่อหันแล้วพ่อเก้าลง
อ่ะขอบคุณพอสวย
โอเคจ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อสวัยนะคะ
ก็อยากให้ FC ถือคนแล้วเนาะ เป๊ะได้เลย
เอ๊ะนั่นมันไหนเนาะ
แต่เรียกวิ่งว่าผิดหรอก
นะ
เรียกวิ่งก็ผิดดอก
บ่บ่เรียกลามว่าผิดเลย
อ๋อครับ
เป็นอะไรก็ว่าผิด
วิ่งมีตัวใดเนี่ยครับ พอสวัย
มีซีก็ผ่าน
มีสี่กับห้า
นะ
ๆพ่อเด่นไปที่ตัวใดค่ะ
เดือนที่สี่เด้อ
เด่น
อยู่ที่สี่
เด่นสี่
สี่มาเนาะ
เป็นสี่กับห้า
เออเดือนที่ก็ถ้าเพิ่น
โอเค
อ่ะขอบ
ครับ
ขอบคุณอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณหมอเลี้ยงเนาะ
โอเค
ค่
โอเคครับ
ข
ะ
ขอบคุณ
อบคุณ
ผม
พอสวัยครับ
พอสอยมากครับ
ย้ำท่านผู้ชมนะคะเป็นเพียง
ขอบคุณครับผม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ